สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้แอดจะพาไปดูลุคใหม่ของน้องเพลงนะคะ สวยน่ารักมากเลยนะคะตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ
ค่ะวันนี้คุณเตอร์จะมาเปลี่ยนลุคให้น้องเพลงนะคะ
ตุ๊กตาบาร์บี้หมอลำนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ น้องเพลงไปหาครูชินจังนะคะ
แต่ว่าหนูกับหัวไปดูคือกัน แต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อสีชมพู
แล้วก็ไปเจอกันกับเพื่อนรักด้วยนะคะ
รู้ค่ะเสื้อสีชมพูพอดีค่ะ
เพื่อนรักของน้องเพลงนั้นจะเป็นใครนั้นเราไปรับชมกันเลยนะคะ
ต้องมารอชมและติดตามนะคะว่าคุณเตอร์จะเปลี่ยนลุคอะไรให้น้องเพลงนะคะ แบบสวยหนูว่าหนูว่าต้องสวยแน่ๆวันนี้เราจะไปดู
ไม่รู้ เราจะไปดูครูชินจังถ่าย เอ็ม วี ครับทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเอ้า
แล้วก็มีเยอะแยะ
ถามเบิ้ง
แล้วก็มีใครไม่รู้
เดี๋ยวเอารูปมาฝากนะคะ เดี๋ยวหนูเสียเอารูปมาฝากค่ะ <laughs> คุณเตอร์แต่งต่อเลยค่ะ อุ๊ย
ขอไลฟ์สดแล้วกัน อุ๊ย
อุ๊ย
จมูกแอบบาร์บี้อยู่นะ ไหนดูสิ แต่งหน้าเป็นบาร์บี้หรือเปล่าทุกคนพิมพ์ก็ไม่รู้
เมื่อวานนะคะ ไปถ่าย เอ็ม วี ฮอยฮักพลาบุญจ้า แบบราบรื่นทุกอย่างนะคะแม่จินก็ สวยตัวจริงสวยมากแล้วก็น่ารักเป็นเองมากนะคะ
เป็นเอง
เป็นกันเอง เป็นกันเองมากนะเอา แล้วก็พี่ใบหล่อมาก แล้วก็แบบแบบว่า
พี่ใบใส่
ไหว โอ้ยคุณเตอร์รู้แค่บอกว่า พี่ใบหล่อมากนะคะ แล้วก็แบบ ที่แรกรู้นะว่าสิเล่นไอ้วีน้ำอายข้าเจ้าอยากปะเนาะ แต่ว่าก็แบบดีค่ะไอ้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 เพิ่นก็บอก บอกกับทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าหนูยังเป็นน้องใหม่ในวงการ ยังไม่รู้อะไรมากๆนะคะก็เลยถาม
ยังเป็นนางเอกใหม่นะคะ
นะคะเป็นนางเอกไหม <laughs> ไอ้เพิ่นก็บอกไอ้เพิ่นก็สอนค่ะ
หนูก็แอบตื่นเต้น
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆแต่ว่านี่หายอีหลี inner มาเต็ม อืม
แบบไหนเนาะ
แบบใดน่าใจของอาย
แบบไหนเนาะซาพี่น้อง บ่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ มันก็จะออกมาเป็นแบบสวย
แบบสวยแบบปัง
แบบสวยแบบดี
นี่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวน้องเพลงเอารูปมาฝากนะคะ ต้องรอชมและติดตามว่า เสี่ยวไผ่มาฝากค่ะ
หึ
เสี่ยว หมายถึงจะเอาเราจะไปดูครูชินจังถ่าย เอ็ม วี ชินจังถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมคะแล้วก็ มันมีคนอยู่หันนะไหมจะว่าไงดี ตอนนี้แบบว่า
มีใครบ้างอยู่ตรงนั้น
มีใครบ้างอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะรูปมาฝากนะคะโอเคค่ะ
เออ
แทนแทนแทนเป็นไงบ้างคะลุคนี้ของน้องเพลงนะคะตุ๊กตาบาร์บี้หมอลำนะคะน่ารักมากเลยนะคะดูสวย เฉียบคมนะคะเฉียบคมมากเลยนะคะเป็นแบบลุคสายฝอมาเลยนะคะแต่ดูไปดูมาแล้วแอดว่าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะคือแบบว่าแต่งหน้าเหมือนสาวฝรั่งนะคะแต่ว่าใส่ชุดสีชมพูก็เลยดูน่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้สวยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่น้องเพลงไปที่กองถ่ายทำละครนะคะซึ่งมีน้องอุ๋งอิงนะคะเล่นเป็นนางเอก เล่นเป็นนางเอกอยู่นะคะแล้วก็มีพี่เต้าหยองนะคะแล้วก็มีครูจินจังนะคะซึ่ง พ่อบิ๊กก็ ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงนะคะในการเจอเรื่องดราม่านะคะให้กำลังใจน้องนะคะคือน้องเป็นคนเก่งนะคะผ่านเรื่องนี้ไปได้ชิวๆอยู่แล้วนะคะเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงเหมือนกันนะคะขอให้น้องผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะคะกำลังใจกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะเราไปฟังพ่อบิ๊กเอ่อให้กำลังใจน้องนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างนะ ตอนนี้เจออะไรอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อ หนูเป็นคนน่ารักเป็นคนดีหนูก็ผ่านไปได้ทุกอย่างแน่นอน ใครที่ประสงค์ร้ายต่อเราเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเหมือนเดิม รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างติดตามทุกอย่างนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้ คนเฮาสิล่ะมันอุปสรรคมันหลายไงเพราะว่าแต่เขาเป็นคนแบบนี้สิมาอุปสรรคกับสิมาขัดขวางเขาแต่กับผู้อย่างขัดขวางอะไรหรอกเพราะหนูปังที่สุด เออ
พ่อเจอมาหมดแล้ว
ฮะพ่อเจอหมดแล้วลูกเจอหมดแล้วลูกอะไรแบบนั้นนะลูกอันแบบนั้นอ่ะใช่ไหมเหมือนกันเลยอ่ะแอบเหมือนอยู่นะ
เจอมาหมดแล้วลูก
แอบเหมือนกันอยู่เรื่องเราแอบเหมือนกันอยู่แต่ว่าก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างก็สูกับเด็กน้อยที่เจ็ดปีที่มาหากินไหมต้องเจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบหนักๆใช่ไหมแล้วเข้าใจอยู่นะว่าเอออาจจะรับไม่ได้แต่ว่าน้องรับได้อยู่แล้วเพราะน้องเก่ง ใช่เก่งได้เพราะโจเออ มือนี่สิไป
น้องเพลงเองก็ให้กำลังใจอุ๋งอิงนะคะแล้วในงานนี้นะคะน้องเพลงเจอคนพิเศษด้วยนะคะเป็นคนที่น้องเพลงอยากจะเจอนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าคือใครนั่นก็คือพี่เต้าหยองนั่นเองนะคะซึ่งน้องเพลงเราก็ไม่รอช้านะคะขอถ่ายรูปคู่กับพี่ชายนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะมิตรภาพในวงการแสดงนะคะวงการหมอลำนะคะ ช่วยเหลือกันและกันนะคะให้กำลังใจกันและกันนะคะสุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณ ข้อมูลดีๆคลิปดีๆนะคะจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะรวมทั้ง เฟซบุ๊ก น้องเพลงพิมรดานะคะขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ